สวัสดีค่ะ ชิงชวนชิมอินพัทยา พามาร้านมุมอร่อย ร้านนี้เป็นอีกร้านที่ถ้าคิดร้านอาหารไม่ออก ยังไงก็ต้องมาที่ร้านนี้ค่ะ เมนูโปรดของชิงนะคะ เป็นหอยลายอบเนยค่ะ รสชาติจานนี้นะคะ จะกลมกล่อม หวานหอม หอมเนย เนื้อหอยเนี่ยกรึบๆกำลังดีค่ะ บอกได้เลยว่ามากี่ครั้งกี่ครั้ง ชิงก็ต้องสั่งเมนูนี้ค่ะ เมนูถัดไปนะคะก็เป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ รสชาติของที่นี่นะคะ จะไม่จัดจ้านจนเกินไป เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้ค่ะ โอ้ที่สำคัญนะคะ เนื้อปูสดมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหารที่นี่ได้ไวมากค่ะ ไม่ว่าทางร้านคนจะเยอะแค่ไหนนะคะ อาหารเขาไวตลอดเลย เราก็ไม่ต้องรออาหารนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ส่วนพอชั่นของเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ พอชั่นใหญ่มาก จานใหญ่มากเลยล่ะค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาที่จ่ายไป สมแล้วค่ะที่ชื่อว่าร้านมุมอร่อย อร่อยจริงๆ บ๊ายบายค่ะ
Mwenzako moyo wangu mwepesi, usije ukanibwaga.